ก่อนคุณจะเริ่มต้นทำสิ่งอื่นใดก่อนที่คุณจะลาออกคุณเอาแบบนี้ก่อน หาไอเดียธุรกิจอ่ะเราอาจจะดูว่าคนเขาทำอะไรมาแล้วเขาประสบความสำเร็จ เราก็ลองดูซิไอ้ที่เขาทำมาแล้วสำเร็จที่เราเห็นเขารวยเนี่ย เราชอบไหมมีอันไหนมั่งที่เขาทำแล้วเรารู้สึกว่าเออเราชอบเราน่าทำเหมือนเขาได้ ก็ลองจดใส่กระดาษไว้ แต่วิธีที่ดีที่สุดเลยคือ ให้นั่งทบทวนกับตัวเอง ว่าตัวเราเนี่ย รักอะไร ชอบอะไร จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจที่ถูกต้องนะคะ แล้วมันจะปิดช่องทางของความล้มเหลวของคุณมันคือเหมือนกับมันตัดออกไปบางส่วนแล้วอะ่ะก็คือจงเริ่มทำจากสิ่งที่คุณรัก คุณนั่งเขียนออกมา แล้วค่อยเริ่มหาไอเดียธุรกิจจากสิ่งนั้น วิธีการเนี่ยก็คือ พอคุณรู้ว่าคุณรักอะไร คุณชอบอะไรนะคะ ให้ลองหาดูซิว่าไอ้สิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบเนี่ย มันทำเงินได้ยังไงมั่งครูบอกให้เลยนะว่า ไม่ว่าคุณจะรักไม่ว่าคุณจะชอบอะไรอ่ะมันไม่ใช่คุณคนแรกหรอกที่จะทำเงินจากสิ่งนั้นได้ มันมีคนทำมาก่อนหน้าคุณแล้ว แน่นอน หน้าที่คุณก็แค่ไปหาว่าไอ้คนที่เขาทำแล้วเขาสำเร็จเนี่ยเขาทำยังไง